ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เล่น Chaos Zero Nightmare ณ ปัจจุบันนี้อยู่นะครับอยากจะบอกว่าสำหรับเกมเวอร์ชันมือถือตอนนี้มีการอัปเดต mod เวอร์ชันใหม่มาแล้วนะครับ ก็คือ LagoFast นั่นเองนะครับ LagoFast ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ก็จะเป็นการที่มีการสกรีนหน้าจอแล้วก็แปลเป็นจุดๆไปใช่ไหมแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถที่จะ built in translate ในตัวเกมให้กลายเป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับซึ่งวิธีการนะครับคุณก็แค่เข้าไปที่แอป LagoFast นะครับเข้าไปในส่วนของเกม Chaos Zero Nightmare นะครับจากนั้นเนี่ยมันจะมีฟังก์ชัน built-in translate โผล่มาให้เราเลือกด้วยนะครับเราแค่เลือกเป้าหมายภาษาให้กลายเป็นภาษาไทย จากนั้นเราก็กด built-in แล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับแล้วตัวเกมเนี่ยก็จะกลายเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับและสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้งานใหม่นะครับคุณสามารถใช้โค้ด MrSmitety ที่อยู่ด้านล่างจอเนี่ยเข้าไปตรงช่องค้นหาเกมของแอป LagoFast นะครับพิมพ์ MrSmitety ใส่เข้าไปแล้วก็รับบูสฟรี 1 วันไปใช้ได้เลยนะครับภาษาไทยจาก Official ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คุณสามารถใช้ LagoFast ในการแปลได้นะ วันนี้ประมาณนี้ครับ มาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันสำหรับใครที่รอใช้งานสำหรับตัว LagoFast มือถือมาแล้วนะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ คุณสามารถกดสมัคร Membership ใต้ช่องได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ